ไทยลีกสั่งปรับลำปาง สี่หมื่นห้าพัน บาท กรณีแฟนบอลจุดพลุแฟร์ในสนาม ทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยไทยลีกสั่งปรับสโมสรลำปาง เอฟซี จากกรณีจุดพลุแฟร์ของแฟนบอลทีมเหย้าลอยเข้าในสนามแข่งขันในเกมที่พบกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สืบเนื่องจากเกมไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายน ระหว่างทีมลำปาง เอฟซี พบทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ผู้ควบคุมการแข่งขันได้รายงานว่าได้ปรากฏกลุ่มควันอันเกิดจากการจุดพลุแฟร์ของแฟนบอลทีมเหย้าลอยเข้าภายในสนามแข่งขันรบกวนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในสถานที่จัดการแข่งขันและผิดระเบียบของผู้จัดการแข่งขันทั้งเป็นการกระทำความผิด
และ อัน อีก
ซ้ำในข้อหาเดียวกันภายในหนึ่งปีก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม หกห้าสอนก็เคยถูกปรับเงินไปแล้ว
สโม
สามหมื่น บาท จากการที่แฟนบอลกลุ่มนี้จุดพลุแฟร์ในสนามแข่งขันในการแข่งขันฟุตบอลทีสองรอบเพย์ออฟสนามของตราด
ที่
เอฟ ซีคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทมีมติลงโทษสโมสรบทการลงโทษและหนังสือจากไทยลีกเป็นจำนวนเงิน
ทาง จึง ตาม
สี่หมื่นห้าพัน บาทถ้วน จากการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นเจตนาที่ผู้ก่อเหตุตั้งใจจะสร้างความไม่สงบเรียบร้อยภายในและบริเวณสถานที่จัดการแข่งขันเป็นพื้นที่สิทธิของสโมสร
อัน
สโมสรกำลังพิจารณาที่จะรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำเหตุดังกล่าว เนื่องจากได้สร้างความเดือดร้อนรบกวนกับแฟนบอลทั่วไป รวมถึงทำให้สโมสรได้รับความเสียหายชื่อเสียง
เสีย
และถูกปรับเงิน